สวัสดีค่ะ ชื่อจอยวนัดดาคงดีนะคะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ พี่กั๋นพิรพัฒน์ชัยกิจค่ะ
นะคะ ก็สวัสดีนะคะ ชื่อกั๋นพิมพ์นะคะชัยกิจนะคะ ต้องขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ คุณต้ายิ่งเชษฐ์ตันติสุริพรนะคะ แล้วก็ระบบ S55 นะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะของ The Victor ทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นโค้ชนะคะ ที่ปรึกษาคอยสอนงานนะคะ ให้กับกั๋นนะคะ แล้วก็น้องจอยค่ะนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่จอย
มาพบกันในสื่อนะคะ ซีรีส์ช่วง L1 นะคะ ในตอนของ 5 บทบาทนะคะ ก็คือเป็นบทบาทในการที่เราจะไปทำงานร่วมกันกับโค้ชค่ะ
5บทบาทพี่จอยเราเนี่ยเนาะเวลาเราไปทำเคสกับโค้ชเนี่ยเราก็จะต้องมีในเรื่องของทักษะเพื่อที่เวลาเราไปอยู่หน้างานกับโค้ชเนี่ยเราจะได้ดูเป็นมืออาชีพ
หรือที่เราเรียกว่า
แล้วก็
5 บทบาทนั่นเอง
ใช่ที่เราอะสามารถทำงานเข้าขากับโค้ชได้นะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับ prospect หรือเป้าหมายของเรานั่นเองนะคะมาดูกันค่ะพี่จอยว่า5บทบาทนั้นมีอะไรบ้างเนาะ
ก็คือบทบาท 5 อย่างนะคะ 1 ก็คือการโปรโมทถามนำนะคะ
ใช่
2 ตั้งใจฟังพูดเสริม 3 เตรียมอุปกรณ์ 4 การเตรียม YI Joy นะคะ แล้วก็ 5 การเดินส่งฝากสื่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดแค่5เรื่องเท่านั้นเองนะคะ ที่เราเนี่ยน่าจะต้องมีทักษะเรื่องนี้นะคะมาดูเรื่องแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยพี่จอย โปรโมทถามนำ เพื่ออะไรคะทำไมวันนี้เราต้องโปรโมทโค้ช ก่อนที่จะไปทำเคสกับโค้ช
เพื่อให้ผู้มุ่งหวังนะคะ อยากจะเจอโค้ชของเรา
รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าโปรโมทแล้วเนี่ยอยากเจอแล้วฉันอยากเจอแล้วเราก็เลยต้องโปรโมทแล้วทีนี้การโปรโมทเนี่ยมันก็มี2อย่างเนาะเราก็ต้องไปดูตามหลักการไปดูสื่อของ
ค่ะ
3P ถูกไหม 3P ก็เราก็จะมีสื่อ
ในกลุ่มของเรา
ในกลุ่มของเราใช่ค่ะนะคะโปรโมท2แบบนะคะโปรโมทก่อนเจอโค้ชกับโปรโมทในหน้างานนะคะตอนที่อยู่กับ prospect แล้วนะคะเวลาเราโปรโมทโค้ชอะค่ะสิ่งที่เราเนี่ยต้องแบบเขาเรียกว่ารำลึกไว้เสมอเลยก็คือต้องทำให้นะคะ prospect ของเราเนี่ยรู้สึกสบายใจดูไม่อึดอัดเนาะแล้วก็โปรโมทโค้ชเนี่ยให้ดูน่าสนใจยกตัวอย่างเช่นความประทับใจของเราที่มีกับโค้ชและภาพความสำเร็จของโค้ชนะคะไหนพี่จอยลองซิเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆหน่อยวันนี้ถ้าพี่จอยจะโปรโมทพี่ให้กับ prospect ของพี่จอยพี่จอยจะโปรโมทยังไง
ถ้าเป็นจอยนะจอยก็จะพูดถึงความประทับใจส่วนตัวนะคะ แล้วก็ภาพความสำเร็จของพี่นะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยอยากจะมาเจอพี่นะคะ อย่างเช่นเราก็จะบอกว่าพรุ่งนี้นะเราจะพาเธอไปรู้จักที่ปรึกษาของเรานะคะ พี่เขาเนี่ยคอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราเนี่ยตลอดเส้นทางเลยนะคะ พี่เขาขยันแล้วก็รักครอบครัวเหมือนเธอเลยนะคะ ตอนนี้พี่เขามีรายได้ 300,000 บาทต่อเดือนแล้วนะ เรามั่นใจเลยว่าถ้าเกิดเธอเนี่ยได้เจอพี่เขาเนี่ยเธอจะต้องมีมุมมองในการทำธุรกิจเพิ่มนะคะ จาก มันจะไม่กระทบกับงานประจำที่เธอทำได้อย่างแน่นอน
ก็โปรโมทง่ายๆนะคะความประทับใจภาพความสำเร็จเมื่อกี้พี่จอยก็มีเนาะแล้วก็แอบมีอะไรที่เหมือน prospect ด้วยก็อะไรนะรักครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเวลาสมมุติว่าเราเนี่ยไปเจอต่อหน้าแล้วสิ่งที่เพื่อนติดเราจะรู้อยู่แล้วเพราะเราอะรู้จัก
อืม อืม
prospect ของเราดีถูกไหมเราก็จะรู้ว่าเขาอะติดอะไรสมมุติเพื่อนพี่จอยเนี่ยติดในเรื่องของเวลาพี่จอยจะทำยังไงเขาเรียกว่าถามนำยังไงให้โค้ชได้ให้มุมมอง
ถูกค่ะ นะคะก็พอมาถึงหน้างานเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะว่าเพื่อนของเรากับโค้ชเราเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทีนี้เราก็ต้องเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้คนทั้งสองเนี่ยรู้จักกันตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเวลาเขามาเจอกันแล้วปุ๊บเราก็แนะนำเลยนี่ไงโค้ชกันนะคะที่เราเคยเล่าให้เธอฟังไงโค้ชกันเนี่ยค่ะเพื่อนจอยนะคะทำงานประจำแล้วก็อยากมีรายได้เพิ่มแต่ว่ากังวลในเรื่องของการจัดเวลากลัวจะทำไม่ได้อยากให้โค้ชกันเนี่ยได้ให้มุมมองกับเพื่อนจอยหน่อยค่ะ
ค่ะ ใช้คำว่ามุมมองเนาะดูดีมากๆเลยก็อาจจะมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับเพื่อนๆอันนี้คือข้อแรกนะคะที่เราเนี่ยควรต้องมีก็คือโปรโมทโค้ชให้ได้นะคะแล้วก็ถามนำในเชิงที่ทำให้โค้ชเนี่ยสามารถให้มุมมองกับเขาได้ใช่ไหมพี่จอยข้อ2เลยเวลาเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำงานอยู่กับโค้ชคือโค้ชเนี่ยเริ่มแบบว่า present หรือว่าเริ่มแบบว่าสปอนเซอร์กับ prospect ของเราและสิ่งที่เราต้องทำเลยนะคะอย่างนี้เลยคือสำคัญมากๆเลยก็คืออะไรพี่จอย
การมีกระดาษกับปากกานะคะหรือว่าเรามีสมุดนะคะ work plan หรือปากกาเนี่ยค่ะไว้ข้างตัวเลยนะคะมันจะทำให้เรา เป็นมืออาชีพเนาะพี่นะคะแล้วก็
เขาเรียกว่าต้องตั้งใจฟังและพูดเสริม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ลุกขึ้นลุกลงนะคะลุกหลิกเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะคะถ้าให้ดีแนะนำให้ปิดเสียงเลยแล้วก็คว่ำโทรศัพท์ไว้นะคะ
ปิดเสียงไว้ก่อนเลย
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาแบบสั้นๆเองอยากให้เราตั้งใจฟังเพราะเราคงไม่ได้ไปกับโค้ชเนี่ยทุกครั้งนะคะให้
ใช่ ใช่
ใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ตั้งใจดูว่าโค้ชเนี่ยตอบยังไงกับผู้มุ่งหวังเวลามีคำถามมานะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปถามนอกรอบนะคะหรือว่ามีอะไรที่เราอยากแบบสงสัยนะคะเราไว้ถามกับโค้ชนอกรอบได้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนเลยนะคะก็คือเวลาที่เราไปทำงานกับโค้ชเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่แบบดีมากๆเลยเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ตรงๆเราก็อะไรที่เราแบบเฮ้ยชอบอันนี้เราก็จดเอาไว้ไปเรียนแบบแบบนั้นเลยเอาไว้ไปเรียนแบบนะคะมีสมุดปากกาแอบจดนิดนึง
ค่ะ อันไหนเราสงสัย แอบโจทย์
แล้วก็เวลาโค้ชพูดเนี่ยให้เราตั้งใจฟังนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะพูดเสริมในช่วงที่โค้ชเนี่ย ให้เราแชร์ยกตัวอย่างเช่นพี่จอยพี่พูดถึงสินค้ากลุ่มโปรตีนพี่ก็จะพูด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 ไปเสร็จปุ๊บอ้าวไหนพี่จอยเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นผลลัพธ์ของรีบอร์นแล้วก็กินโปรตีนสม่ำเสมอมากชอบและประทับใจตรงไหน
อืม อ่า โอ้ชอบมากเลยนูติโปเนี่ยขาดไม่ได้เลยหวานหอมอร่อยมากๆตื่นเช้ามามันง่ายมากเลยอ่ะแค่แบบเขย่าแล้วก็ดื่มอ่ะมันชงดื่มง่ายมากหอมหวานอร่อยมากๆเลยพี่
เขาเรียกว่าการพูดเสริมนะคะคือพูดในช่วงที่โค้ชเนี่ยให้เราแชร์เปิดโอกาสให้เราได้แชร์แต่เวลาที่โค้ชพูดมาเนี่ยแล้วเราอ่ะไม่ควรพูดแทรกยกตัวอย่างเช่นโค้ชกำลังพูดเอ้ยดีมากๆเลยแกอะไรเงี้ยไม่เอานะคะไม่ทำนะคะอันนี้คือ
อืม อืม
ถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้การสปอนเซอร์ครั้งนั้นมัน smooth มากๆเลยนะคะ
กระชับแล้วก็สั้นด้วย
ใช่ไม่เสียเวลาเยอะนะคะอ่ะอันที่3เลยอันนี้คืออีกแหละก็สำคัญก็ในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ยังไงคะพี่จอยเวลาพี่จอยไปทำเคสเนี่ยโอ้โหเป็นมืออาชีพมากๆเลย
ต้อง โอ้ 35กระเป๋ามีหมดเลยนะคะทั้งแบบ
โอ้โหต้อง 35กระเป๋าเลยเหรอ
35 กระเป๋านะคะทั้งแบบสินค้าทดลองนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าลูกค้าหรือว่าผู้มุ่งหวังเราเนี่ยสนใจในสินค้าตัวไหนจะมีแบบอย่างนั้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดโค้ชเนี่ยต้องการเราจะหยิบขึ้นมาให้โค้ชได้หมดเลยนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการวัดองค์ประกอบร่างกายก็แน่นอนต้องมีเครื่องชั่งวัดมวลร่างกายนะคะมี
อ่า อืม อืม อ่า
notepad ในการจดเพื่อความเป็นมืออาชีพนะคะแฟ้มสปอนเซอร์นะคะเล่มไฮบริดนะคะที่สำคัญคือปากกาเนี่ยเราต้องมีเลยค่ะนะคะขาดไม่ได้เลย
อ่าฮะ ใช่นะคะเพื่อเป็นการแบบเวลาเขียนก็เป็นการชี้นำเวลาชี้ก็เป็นการชี้นำเนาะก็อุปกรณ์เนี่ยนะคะที่เราต้องเตรียมเนี่ยจริงๆเราต้องเตรียมให้ครบนะแต่เราไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นมาทีเดียวนะคะให้เราเอาขึ้นมาทีละอย่างสมมติโค้ชพูดเรื่องสินค้าโปรตีนเราก็อาจจะมีการชูสินค้าโปรตีนขึ้นมานะคะนิวติโปรขึ้นมาหรือเวย์ไอโซเลตขึ้นมาหรือเวย์สตรอเบอรี่ขึ้นมาก็ได้นะคะให้ prospect ได้ดูว่าเอ้ยของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้รูปลักษณ์เป็นแบบนี้รสชาติประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
เตรียมไว้ทุกอย่างนะคะแต่เราไม่ต้องหยิบขึ้นมาทุกอย่างเลย่อาจจะใช้ไม่ครบก็ได้นะคะแต่เราต้องมีทุกอย่าง
ใช นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างแบบอยู่แบบโค้ชพูดเรื่องแบบแทนที่ว่าแบบลูกค้าเริ่มแบบสนใจเรื่องธุรกิจขึ้นมาเอามีแฟ้มสปอนเซอร์โอ้ดูเป็นมืออาชีพมากนะคะคือเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยมี notepad เพื่อที่จะพูด4โปรเจกต์4เดือนแสนอย่างเงี้ยรีบอร์นโปรเจกต์ไขมันแลกเงินอย่างเงี้ยนะคะที่สำคัญเลยคือชุดสมัครต้องมี
อ่า
ยังไงก็ต้องมีไว้1เล่มนะคะยังไงก็ต้องมีไว้1เล่มนะคะเครื่องชั่งนี่เป็นเครื่องมือสำคัญมากๆนะคะจะได้ไม่ได้เนี่ยต้องมีอันนี้นะคะเครื่องชั่งนะคะทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายมากๆนะคะอ่ะข้อต่อมาเลยค่ะพี่จอยข้อที่4 นะคะในเรื่องของการ
ข้อที่ 4อ่ะ
why I join นะคะเราเองนะคะก็ต้องบอกว่ากันต้องบอกอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆว่าเราเนี่ยต้องมีการเตรียมกับโค้ชนะคะเวลาไปทำเคสเวลาไปอยู่หน้างานนะคะเราต้องมีการเตรียมเรื่องการ why I join นะคะเพื่อที่เวลาที่โค้ชเนี่ยเปิดช่องให้เราเนี่ยได้แบบพูดถึงธุรกิจพูดถึงความเขาเรียกว่าตัวเราอะในการร่วมธุรกิจหรือในการใช้สินค้าก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องมี why I join เนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะก็เราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแต่ถ้าเพื่อนเรานะคะแต่ถ้าเขาเป็นเพื่อนเราเราไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้เนาะ
ไม่ต้องแบบเป็นทางการเราชื่อจอยนะคะอะไรเงี้ยแบบ
<laughs> ไม่ต้องเป็นทางการ อะไรนี้ไม่ต้องนะคะก็เฮ้ยเราเนี่ยตอนก่อนหน้านี้ที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบรู้จักธุรกิจตัวนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ข้อ2เนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เราคิดยังไงกับธุรกิจนะคะเราก็อาจจะมีการแชร์สั้นๆนะคะแล้วผลลัพธ์จากการที่เราเข้ามาศึกษาหรือจากการที่เราเข้ามาใช้สินค้าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราต้องเตรียมพี่จอยแต่เราจะ
มีการเรียบเรียงให้มันน่าฟัง
ใช่แต่เราจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยอยู่ที่ณจังหวะตอนนั้นที่ โค้ชเปิดโอกาสให้เราได้แชร์ไหมหรือเรามีโอกาสได้แชร์ไหมนะคะถ้าไม่ได้แชร์ก็ไม่เป็นไรเฮ้ยฉันยังไม่ได้วายไอจอยเลยไม่ต้องนะคะไม่ต้อง
หรือว่าภาพผลลัพธ์ก็ควรจะมีในโทรศัพท์ที่มันหาง่ายนะคะเพื่อว่าเตรียมให้กับโค้ช
นะคะ ทำเป็นอัลบั้มไว้เลยทำเป็นอัลบั้มไว้เลยอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่5ค่ะพี่จอย
ก็คือการเดินส่งฝากสื่อแล้วก็ชวนประชุม
เมื่อโค้ชนะคะคือ มีการแบบเล่าเรื่องราวของธุรกิจหรือสปอนเซอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยโค้ชก็จะเปิดช่องให้เราอาจจะแบบโค้ชอาจจะแบบเอ้ยลุกไปเข้าห้องน้ำเราก็จะต้องมีการทำ
ไปเข้าห้องน้ำ
ข้อนี้นะทำอะไรบ้างพี่จอย
เออ
สิ่งที่เราต้องถามเพื่อน
พูดในเชิงบวกนะคะว่าเฮ้ยแกเป็นยังไงบ้างฟังแล้วแบบชอบไหมช่วงนี้อะไรเงี้ยมีการแบบไปขยี้ถามเขาเป็นคำถามแบบเชิงบวกนะคะแล้วก็สนใจในช่วงไหนสนใจแบบไหน
สินค้าตัวไหนเฮ้ยแกชอบตรงนี้ไหมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างเงี้ยขยี้ไปนะคะเราต้องคอยสังเกต prospect เราว่าเฮ้ยเขาอะสนใจเรื่องเนี้ยกำลังสนใจเรื่องเนี้ยเราก็ขยี้ไปเรื่องนั้นเลยเฮ้ยแกเป็นไงช่วงรายได้ชอบไหมชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบสินค้าตัวนี้ไหมรีบอร์นเป็นไงแกน่าสนใจไหมถามคำถามเชิงบวกอย่างเงี้ยพี่จอยเนาะ
เพราะช่วงนี้สำคัญมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าโค้ชเนี่ยทำการบ้านพูดมาดีหมดทุกอย่างแต่เราไม่ปิดการขายบางทีเขาอาจจะแบบเฮ้ยอยากลองรีบอร์นแล้วอะแต่เราไม่ปิดการขายอะจบเลยนะคะ
หรือแบบเฮ้ยพูดแบบลบๆไปก็
หมด
อาจจะทำให้เรียบร้อยไปเลยนะคะครั้งนั้น
หรือแบบไปพูดอะไรที่มันแบบลบอย่างที่พี่บอกอะค่ะ
นะคะแล้วก็สำคัญเลยก็คือสื่อนะคะที่เขาดูสนใจสิ่งที่เราต้องอาจจะมีพกไว้สมัยก่อนเวลาที่ยังไม่มีช่วงนี้เนาะก็อาจจะเป็นช่วงโบชัวอาจจะเป็นสินค้าโบชัวอาจจะเป็นโบชัวสินค้านะคะหรือ
โบชัว
บัตรงาน อันนี้คือโขยสำคัญมากนะคะต้องมีบัตรงานนะคะ เอาไว้ทำอะไรใช่นะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้ติดตามต่อใช่ค่ะนะคะหรือถ้าเขาเนี่ยดูแล้วสนใจเราชวนเลยนะคะสมัครทำ
ชุดสมัครสินค้า ได้ตามต่อ
Five Star เลยก็ได้ทำข้อไหนก่อนก็ได้ตามกระบวนการของ Five Star นะคะในกลุ่มของเรานั่นเองนะคะทั้งหมด5ข้อนะคะจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่อง5บทบาทนะคะเพื่อนๆ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะหลังจากที่เราเนี่ยนะคะไปส่งผู้มุ่งหวังแล้วนะคะเราก็กลับมานะคะกลับมา recheck กับโค้ชนะคะเป็นส่วนสำคัญเลยนะพี่นะคะในการ after action review
ใช่เพื่อให้ เรา เนี่ยได้พัฒนาในเคสถัดไปนะคะ
นะคะ
เราก็มีการ AAR กับโค้ชแหละว่าเฮ้ยที่เราได้ฟังโค้ชเนี่ยเราประทับใจตรงไหนแล้วเราจะเอาอันเนี้ยไปเลียนแบบโค้ชข้อเนี้ยโค้ชพูดดีมากเลยแต่ว่าเราอะเตรียมอุปกรณ์ไม่ครบเลยครั้งหน้าเนี่ยเราก็อาจจะมีการแบบ ได้เตรียมนะคะ เตรียมอุปกรณ์มาเพื่อให้ดูเป็นมืออาชีพในครั้งถัดๆไปอะไรเงี้ย
วันนี้เราลืมอันนี้วันนี้เราลืมอันนั้นหรือว่าวันนี้หนูโปรโมทพี่ไม่พราวเลยนะคะหรือว่าวันนี้นั่งแบบทิศหันหน้าไปมีคนเดินเข้าเดินออกทำให้ผู้มุ่งหวังแบบสนใจอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไปปรับค่ะพี่
ใช่ ใช่นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าจะให้ทุกอย่างนะคะ สามารถแบบเขาเรียกว่ามีคน มีเพื่อน มี prospect มาทำธุรกิจร่วมธุรกิจกับเราได้เนี่ย เราก็จะต้องมีทักษะต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สำคัญเลยก็คือการลงมือทำบ่อยๆ ทีๆนะคะ เพื่อให้เราได้ดูเป็นมืออาชีพปรับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆนะคะ สำหรับเราสองคนนะคะ วันนี้นะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่า
5 บทบาท
5 บทบาทนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย